สูตรเด็ดพิชิตสิวเสี้ยนแบบง่ายครับ ที่เห็นผลเร็วมากตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ไปรู้จักกันครับ กับสูตรง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้ที่บ้าน สวัสดีครับ หลายคนนะครับมีปัญหาเรื่องสิวเสี้ยนบริเวณขอบจมูก และบริเวณที่คุณไม่พึงประสงค์ตามจุดต่างๆ ของผิวหน้า วันนี้เราสามารถจัดการได้นะครับ ด้วยสรรพคุณของยาสีฟัน 1 หลอด สุดยอดไปเลยครับ เข้าสู่ขั้นตอนการทำครับ ให้คุณจัดเตรียมการล้างหน้าก่อน 1 ครั้ง และหลังจากนั้นก็ใช้ยาสีฟันที่เราใช้แปรงฟันเป็นประจำนำมาทา แล้วนวดคลึงเบาๆ ประมาณ 5 นาทีครับ แล้วทิ้งไว้สักเล็กน้อย หลังจากนั้นให้คุณล้างด้วยน้ำอุ่นนะครับ ใช่ครับ ล้างด้วยน้ำอุ่น หลังจากนั้นก็นวดด้วยผ้าขนหนูเบาๆ ทำให้รูขุมขนเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น และกำจัดสิ่งสกปรกออกมาได้อย่างหมดจด เมื่อเสร็จแล้วให้ล้างซ้ำด้วยน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งครับ มันจะทำให้รูขุมขนของคุณกระชับมากยิ่งขึ้น และช่วยกำจัดปัญหาเรื่องรอยอาการอักเสบของรูขุมขนได้อีกด้วย เป็นวิธีการแบบง่ายธรรมชาติและได้ผลดีมาก คุณจะสามารถรู้สึกสังเกตได้ครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณใช้กันเลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับวิธีการง่ายๆ ที่เรามานำมาฝากกันในครั้งนี้ ถ้าหากคุณคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปครับ และก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอคลิปหน้า ขอบคุณครับ